นอน เรื่องที่สาม ทลายทุนผูกขาด หัวเราะเยาะผมเหมือนกันแต่ผมด่าในใจทันทีเออคุณรู้ว่าเรื่องพวกนี้มึงสองตัวทำไม่ได้หรอก เพราะอะไรครับพี่น้อง ผมบอกว่าตราบใดที่นักการเมืองยังซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง ถามว่าเงินพวกนี้เขาเอามาจากไหน เขาไม่ได้เอาของตัวเองมาเขาเงินเขาเอาเงินจากทุนขนาดใหญ่มามาใช้สู้ศึกเลือกตั้ง ให้กันเป็นพันๆล้าน เอามาสู้ศึกเลือกตั้งเอามาซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเอามาเป็นกระสุนเพื่อชนะการเลือกตั้งแล้วสุดท้ายพอเข้าไปอยู่ในสภาสุดท้ายเข้าไปมีอำนาจสุดท้ายเข้าไปในทำเนียบรัฐบาล ก็ไปออกแบบนโยบายที่จะมาเอื้อกลุ่มทุนเหล่านี้แหละครับพี่น้อง ดังนั้นในมันสมองของคนพวกนี้ไม่มีคำว่าทลายทุนผูกขาดแน่นอน ดังนั้นถ้าพี่น้อง เมื่อกี้สสกายลงรายละเอียดไปแล้วถ้าพี่น้องอยากจะให้ก้าวไกลเข้าไปลดค่าไฟฟ้าของท่าน ถ้าพี่น้องอยากจะเห็นการแข่งขันที่เท่าเทียมและเป็นธรรมผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยต่อสู้ท้าทายทุนขนาดใหญ่ได้ ถ้าพี่น้องอยากจะเห็นการปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจเอาพืชผลทางการเกษตร มาแปรรูป เป็นแอลกอฮอล์ส่งออกสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย หนทางเดียวเท่านั้น สิบสี่ พฤษภาคมนี้กาพรรคอะไร ดังนั้นผมยืนยันนะพี่น้องครับว่าที่เขาพูดว่านโยบายดีๆอ่ะ ใครๆก็คิดได้ นะมีแต่ อะไรเคยทำก็ว่ากันไปแต่ผมบอกว่า นอกจากเคยทำมาแล้วเนี่ย แต่มันมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ เราไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่แต่พรรคก้าวไกล ไม่สิพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ปีหกสองคือพรรคแรกและพรรคเดียวที่พูดเรื่องทลายทุนผูกขาด เราคือพรรคเดียวที่พูดเรื่องปฏิรูปกองทัพ มาวันนี้ ยังเป็นพรรคเดียวอยู่นะที่พูดปฏิรูปกองทัพพรรคอื่นเขาบอกว่ายกเลิกเกณฑ์ทหารอันนี้มันเป็นจิ๊กซอว์ตัวเดียวในภาพใหญ่ของการปฏิรูปกองทัพเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าพี่น้องอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยจริงๆอยากจะเห็นประเทศไทยที่เจริญก้าวหน้ากว่านี้สร้างโอกาสให้กับลูกหลานเราในอนาคตจริงๆ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ขออีกทีกาพรรคอะไร สุดท้ายครับพี่น้องครับ ผมหาเสียงมาก็หลายเดือนแล้วนะ วันนี้เพิ่งวันนี้เลยเมื่อเช้านี้เอง นะครับไปหาเสียงกับคุณ ทิศรัตน์เราหาคน นะคุณเอ่อคุณเพ้นเขตยี่สิบเก้านะครับน้องผู้หญิงตัวเล็กๆเมื่อกี้เมื่อเช้านี้ไปหาเสียงด้วยกัน แล้วก็ไปเจอเจอคุณป้าท่านหนึ่งนะครับเราก็เข้าไปแจกใบปลิว นะแจกใบปลิวให้กับท่าน แล้วเราก็เราก็พยายามอธิบายเนาะเออคุณป้ารู้จักไหมพรรคก้าวไกลพอติดตามอยู่ไหมครับนะเรามีนโยบายนู่นนี่นั่นก็อธิบายไปแกก็นิ่งๆนะนิ่งมากๆนิ่งจนเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่รู้จักหรือกำลังจะต่อว่าอะไรอะไรเราหรือเปล่า เสร็จแล้วแกก็พูดมาคำหนึ่งครับ แกจับมือผมแล้วแกก็บอกว่า พูดแล้วขนลุกนะ แกบอกว่าแกเลือกมาตั้งแต่อนาคตใหม่แล้ว แกบอกว่า เลือกมาตั้งแต่คุณธนาธรแล้ว เสร็จแล้วแกก็ร้องไห้ เสร็จแล้วแกก็ร้องไห้ แล้วก็จับมือผม แล้วก็บอกว่าอย่ายอมแพ้นะ สู้ต่อไป ที่ผมเล่าเรื่องนี้นะครับให้ทุกท่านฟัง นอกจากจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังแล้วก็อยากจะ อยากจะเล่าให้กับผู้สมัครของเรานะครับไม่ใช่เฉพาะสิบคนในที่นี้แต่ทุกคนที่น่าจะได้รับสารนี้ว่า อนาคตใหม่นะครับและก้าวไกลคือความหวัง คือความหวังของพี่น้องประชาชนจริงๆ นะครับ ทุกอย่างที่เราทำมานะครับตลอดสี่ปีทุกอย่างที่เราต่อสู้มา พี่น้องประชาชนเห็น นะครับ ดังนั้น ยี่สิบกว่าวันที่เหลือ ผู้สมัครทุกท่านขอให้สู้ให้เต็มที่ เดินทุกถนน เคาะทุกประตู และก็ต้องขอแรงใจขอแรงกายขอแรงเชียร์ต่อพี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้ พี่น้องประชาชนที่รับฟังทางบ้านที่รักก้าวไกลที่เชียร์ก้าวไกล นอกจาก สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะเข้าคูหาไปกาก้าวไกลแล้ว ช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับพวกเรา ช่วยไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้องคนข้างบ้านคนที่ทำงาน ว่าทำไมท่านถึงเลือกพรรคก้าวไกล ท่านเห็นอะไร ในพรรคการเมืองนี้ แล้ว สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เราจะชนะไปด้วยกันครับพี่น้องครับขอบคุณครับ